สำหรับขบวนแห่นักกีฬาโอลิมปิกชาวไทยที่เพิ่งจะออกไปจากสนามกีฬาอินดอร์สเตเดียมหัวหมากเมื่อเวลาประมาณ สิบหก นาฬิกาขออภัยค่ะเมื่อเวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกาที่ผ่านมามุ่งหน้าทำเนียบรัฐบาลตอนนี้ถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วนะคะซึ่งขบวนก็หยุดให้ประชาชนบริเวณนั้นร่วมแสดงความยินดีและชื่นชมคณะนักกีฬาด้วยค่ะติดตามบรรยากาศสดๆกับคุณวิริยะตันนุกุลกิจตอนนี้ค่ะ
ขอบคุณครับคุณธนาธรครับตอนนี้ผมอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่ใหญ่นะครับเพราะว่ารถทุกคันที่แห่นักกีฬานั้นมาจอดอยู่ที่นี่และให้ประชาชนนะครับถ่ายรูปครับดูนะครับแหมภาพบรรยากาศสดไปเลยครับนี่นะครับคันแรกที่เราเห็นหมายเลขหนึ่งก็คือของน้องแนนโสภิตาธนสารนะครับนี่ก็มีคนถ่ายรูปเยอะแยะนะครับแหมเพราะเหรียญทองนะครับนี่อยู่คันที่หนึ่งนะครับอ่านะฮะก็ถ่ายรูปกันครับแหมก็ปล่อยบรรยากาศความสุขกันไปนะครับส่วนคันที่สองก็ไม่แพ้กันครับมาดูนะครับคันที่สองก็เป็นของ น้องฝ้ายครับสุกัญญาศรีสุราชก็มีสื่อมวลชนจากจีนนะครับ มาขอสัมภาษณ์นะครับอ่านะครับไปครับหลังจากนั้นไปคันที่สามครับอันนี้ขาประจำเมื่อสี่ปีที่แล้วนั้นก็แห่แบบนี้ครับเหรียญเงินครับพิมพ์สิริสิริแก้วครับแหมนี่นะครับ ดูลายล้อมนะครับประชาชนก็ขอถ่ายรูปขอเซลฟี่ขออะไรทุกอย่างครับวันนี้การจราจรนั้นถามว่าติดไหมติดครับแต่ว่าก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มนะครับ อ่าคันที่สี่ครับก็คือสินเพชรกุเลยทองกับ พี่อารีวิรัตถาวรนะครับยกน้ำหนักนะครับ อ่านะครับ อันนี้คือเหรียญทองแดงของยกน้ำหนักชายคนแรกนะครับ อ่านะครับ ก็ฟังความรู้สึกหน่อยสินเพชรครับเป็นยังไงบ้างแห่แบบนี้ครั้งแรก
ครับครั้งแรกก็รู้สึกดีใจครับที่มีแฟนๆพี่น้องชาวไทยมาต้อนรับเป็นอย่างดีถึงแม้อากาศจะร้อนก็ออกมากันเยอะมากก็รู้สึกแบบอบอุ่นใจครับก็
อ่านะฮะ
ขอบคุณมากครับ
บอกว่าแล้วหายเหนื่อยไหมครับอย่างนี้
ก็หายเหนื่อยแล้วครับถึงแม้จะร้อนก็ตอนนี้ไม่ร้อนแล้วครับมีแบบแฟนๆพี่น้องชาวไทยมาแบบ ต้อนรับก็รู้สึกดีใจ
อ่าก็ขอบคุณที่ทำให้คนไทยมีความสุขด้วยนะครับอ่าครับจากนั้นครับไปดูเทควันโดบ้างนะครับเทควันโดก็คือเทวินหานปราบนะครับไล่ไปครับแล้วก็น้องเทนนิสนะครับ แล้วก็ต่อด้วยธงชัยใจดีนะฮะแล้วก็ประแหวนพรนงเพชรล้ำนะครับไล่ๆไปนะครับบรรยากาศตรงนี้ก็คือตอนนี้ขบวนเริ่มเคลื่อนแล้วนะครับ แล้วก็หลักนี้ไปนะครับก็จะมุ่งหน้าไปทางทำเนียบรัฐบาลซึ่งสิ่งที่อยู่ที่นั่นนั้นก็คืองานเลี้ยงของรัฐบาลและก็เงินอัดฉีดนะครับและนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิในวันที่ความสำเร็จของคนไทยนั้นได้กลับมาจากริโอเดจาเนโรนะครับและมาแห่ให้ชาวกรุงเทพทั้งหมดได้ชื่นชมกันอีกครั้งครับสุรธรครับ
ขอบคุณคุณวิริยะค่ะ